ครับ พี่น้องครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาคนไทยทุกคนทราบดีว่าภาคเกษตรของเราพี่น้องเกษตรกรของเราเจอปัญหาที่หนักอึ้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะต้องพบกับภัยพิบัติทางธรรมชาติฝนแล้งน้ำท่วมไม่ว่าจะเป็นเจอกับเรื่องของผลผลิตที่ตกต่ำนะครับหรือในบางกรณีก็จะไปเจอกับราคาสินค้าที่ผันผวนและตกต่ำปีที่ผ่านมามีราคาสินค้าหลายตัวที่ตกต่ำเป็นประวัติการณ์ไม่ว่าจะเป็นข้าวมันลำไยมังคุดนอกจากนั้นพี่น้องยังต้องเจอกับปัญหาเรื่องภาระหนี้สินที่เพิ่มพูนขึ้นเรื้อรังและไม่สามารถหาทางออกได้หลากหลายปัญหาเหล่านี้ทำให้คนตั้งคำถามว่าแล้วภาคเกษตรและภาคชนบทของเราจะรับมือกับปัญหาที่ถาโถมเหล่านี้ได้หรือไม่เราจะกลับมาเข้มแข็งได้อีกครั้งหรือไม่และรัฐบาลประชาชนจะพลิกโฉมชนบทและเกษตรไทยของเราอย่างไร นั่นคือสิ่งที่มันเป็นโจทย์ที่พวกเราลงพื้นที่ค้นหาพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรร่วมกัน เราพบว่าปัญหารากฐานของเรื่องการเกษตรและชนบทมีอยู่ด้วยกันสามเรื่องหนึ่งพี่น้องเกษตรพี่น้องชนบทขาดความมั่นคงขาดความมั่นใจไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงในเรื่องของการที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ในที่ดินความไม่มั่นคงเนื่องมาจากความผันผวนของสภาพแวดล้อมของภัยพิบัติหรือเป็นความมั่นคงที่เกิดขึ้นเนื่องมาจากภาวะตลาดภาวะราคาที่แปรปรวน ไม่ใช่เท่านั้นพี่น้องเกษตรและพี่น้องชนบทยังขาดทางเลือกในการที่จะปรับปรุงบำรุงดินในการที่จะปรับเปลี่ยนพืชให้เหมาะสมในการที่จะแปรรูปในการที่จะจัดการตลาด สิ่งเหล่านี้เป็นข้อจำกัดเพราะว่าพี่น้องเกษตรและชนบทนั้นขาดตัวช่วยที่ดีพอที่จะเข้ามาช่วยให้พี่น้อง หาทางออกกับปัญหาต่างๆได้ผมขออนุญาตเล่าเหตุการณ์หนึ่งที่ผมไปเจอมานั่นก็คือการลดการเผาในพื้นที่การเกษตรผมไปพบที่จังหวัดชัยนาทมีตำบลแห่งหนึ่งแทบไม่มีการเผาเลยเราก็สงสัยว่าตำบลแห่งนี้ทำได้อย่างไรก็พบว่าผู้ที่ทำให้เป็นคำตอบสำหรับพี่น้องเกษตรกรทั้งตำบลนั้นก็คือ ผู้ที่ให้บริการรถตีดิน หรือเราเรียกว่าผู้ให้บริการเครื่องจักรกลการเกษตร Service Provider แต่พอเราไปถามผู้ให้บริการคนนั้นซึ่งก็คือเกษตรกรโทษครับลูกหลานของเกษตรกรในพื้นที่นั่นเอง นะคำตอบที่เราได้รับก็คือเขาไม่สามารถขยายการให้บริการได้ เพราะเครื่องจักรกลการเกษตรเนี้ยไม่สามารถเช่าซื้อได้เหมือนเราซื้อรถยนต์หรือซื้อรถจักรยานยนต์ นั่นก็คือตัวช่วยที่จำกัดที่พี่น้องเกษตรกรเผชิญอยู่ รัฐบาลประชาชนตั้งใจที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาเหล่านี้ เราจะเปลี่ยนการช่วยเหลือที่รัฐบาลที่ผ่านมามักนิยมการช่วยเหลือแบบให้เปล่าปีละ ห้าหมื่น ล้านถึง หนึ่งแสนล้านบาท ไปเป็นการช่วยเหลือแบบมีเป้าหมาย มีเป้าหมายที่จะทำให้พี่น้องประชาชนในชนบทมีผลิตภาพเพิ่มขึ้น มีความเป็นธรรมเพิ่มขึ้น และมีศักดิ์ศรีเพิ่มขึ้น แต่ก่อนที่เราจะไปสู่เป้าหมายของภาคชนบทได้ เราต้องเข้าใจความแตกต่างหลากหลายของพี่น้องเกษตรกรก่อน ผมได้แบ่งกลุ่มออกมาเป็นสี่กลุ่มหลักๆ กลุ่มแรกคือพี่น้องเกษตรกรที่สูงวัย มีปัญหาหนี้สิน อยากจะพักผ่อน อยากจะเกษียณอายุเหมือนกับอาชีพอื่นๆ แต่เขาออกจากภาคเกษตรไม่ได้ เพราะอะไรครับ ติดกับดักวงจรหนี้ ทั้งที่จริงๆ พี่น้องเกษตรกรหลายคนชำระหนี้มาจนเกินเงินต้นแล้ว แต่ไม่มีเงินที่จะไปปิดจบหนี้ รัฐบาลพรรคประชาชนจะปิดจบหนี้สำหรับเกษตรกรสูงวัยเกิน เจ็ดสิบ ปีครับ เมื่อปิดจบหนี้แล้วเราต้องมีแหล่งรายได้ที่มั่นคง มีทางเลือกในการที่จะทำให้อยู่ในช่วงวัยที่สูงอายุได้พักผ่อน และส่งมอบภารกิจด้านการเกษตรให้กับเกษตรกรรุ่นใหม่ต่อไป กลุ่มที่สองเป็นกลุ่มที่พี่น้องยังไปได้ ยังต้องการจะสู้ต่อ แต่ต้องการโฟกัสที่ตลาดท้องถิ่น โฟกัสที่การผลิตที่มีความหลากหลาย และรับมือได้กับภาวะโลกรวน ต้องการตอบโจทย์ผลิตภัณฑ์สำหรับตลาดที่ให้ความสำคัญกับสุขภาพและโภชนาการ พี่น้องกลุ่มนี้ต้องการความมั่นคงทั้งในที่ดินทางเลือกในการส่งสินค้าไปยังตลาดท้องถิ่น พี่น้องกลุ่มที่สามเป็นพี่น้องกลุ่มที่มีความสามารถที่จะแข่งขันได้ในเวทีโลก แต่สิ่งที่พี่น้องต้องการคือการลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต และมีมาตรฐานที่ทัดเทียมกับนานาชาติ นั่นคือภารกิจของรัฐบาลประชาชน กลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่พี่น้องมีความหัวไวใจสู้ เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ มีความสามารถในการยกระดับการผลิตของตน การแปรรูปของตนให้เป็นลักษณะที่พรีเมียมได้ ก็ต้องจำเป็นที่จะต้องเข้าถึงเทคโนโลยี เข้าถึงทุน เข้าถึงตลาด และพี่น้องก็จะก้าวหน้าในเวทีโลก นั่นคือสิ่งที่ทำให้พรรคประชาชนมีการจัดเตรียมทางเลือกเชิงนโยบายที่หลากหลาย ตั้งแต่การสร้างความมั่นคงในที่ดิน เราจะมีการเร่งรัดการออกโฉนดที่ดินในพื้นที่ที่ไม่มีข้อพิพาท เราจะปฏิรูปกฎหมายที่ดินและป่าไม้ให้มีความเป็นธรรม เราจะปรับเปลี่ยนลักษณะของเอกสารสิทธิ์ที่มีหลากหลายมากให้เป็นโฉนด เราจะมีกองทุนในการเร่งรัดการพิสูจน์สิทธิ์ในที่ดิน เพื่อให้พี่น้องได้รับความเป็นธรรม เราจะมีการส่งเสริมเรื่องของการจัดการป่าอนุรักษ์ ให้ชุมชนได้มีโอกาสจัดการและเป็นเจ้าของป่าอนุรักษ์ เราจะส่งเสริมการปลูกไม้ยืนต้นในพื้นที่ของเกษตรกร เพื่อเป็นทางเลือกระยะยาวสำหรับพี่น้องเกษตรกร นี่คือความมั่นคงในที่ดิน แต่ไม่ใช่แค่ที่ดินเท่านั้น ดินก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นกัน ที่ผ่านมาเราขาดการส่งเสริมพี่น้องเกษตรกรไม่ได้มีตัวช่วยให้พี่น้องเกษตรกรได้ปรับปรุงบำรุงดิน เพราะฉะนั้นรัฐบาลประชาชนเราจะมีตัวช่วยอย่างเป็นลำดับขั้น เริ่มตั้งแต่การไม่เผา สองร้อยห้าสิบ บาทต่อไร่ ถ้ามีการใช้ปุ๋ยที่ตรงกับค่าดิน ตรงกับความต้องการของพืช ห้าร้อย บาทต่อไร่ ถ้ามีการปรับพักดินเพื่อปลูกพืชที่บำรุงดิน หนึ่งพัน บาทต่อไร่ ถ้ามีการปรับเปลี่ยนพืชให้เหมาะสมกับพื้นที่การเกษตรนั้น สองพัน บาทต่อไร่ นั่นคือความพยายามที่เราจะเพิ่มทั้งทางเลือกและตัวช่วย แหล่งน้ำเช่นกัน การมีแหล่งน้ำที่ดีคือเครื่องมือที่ดีที่สุดในการรับมือกับภาวะโลกรวน สิ่งที่เราจะต้องทำให้ได้ก็คือการที่จะจัดสรรงบประมาณให้แต่ละลุ่มน้ำสามารถบริหารจัดการได้ด้วยตัวเอง เราจะต้องมีแผนเฉพาะสำหรับพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ทุ่งรับน้ำที่ต้องท่วม สี่ เดือน ห้า เดือน ทั้งในระยะสั้นคือการชดเชยที่เป็นธรรม และระยะยาวคือการลดระยะเวลาที่ท่วม ลดระดับที่ท่วม และลดพื้นที่ที่ท่วมให้ได้ นอกจากนั้นเราจะสนับสนุนให้พี่น้องเกษตรกรสามารถมีแหล่งน้ำในพื้นที่ของตัวเอง โดยเราจะให้ทั้งเงินสมทบและลดหนี้ให้ด้วย สุดท้ายเราจะส่งเสริมให้มีการทำการเกษตร เช่นการปลูกข้าวที่ประสิทธิภาพสูงในเรื่องของการใช้น้ำ นั่นคือทั้งหมดที่เราจะพยายามดำเนินการในการยกระดับ เราจะกำกับดูแลในเรื่องการตลาดให้มีความเป็นธรรม ทราบราคาที่แน่นอน เราจะมีกระดานราคาสาธารณะที่ทราบโดยทั่วกัน ต้นทางราคาเท่าไหร่ กลางทางราคาเท่าไหร่ และปลายทางราคาเท่าไหร่ เราจะมีใบเสร็จมาตรฐานที่บอกเลยว่าพี่น้องเกษตรกรนั้นได้ขายสินค้าไป ในคุณภาพใดปริมาณใดราคาใดและเข้าสู่ระบบทันทีถ้ามีการกดขี่มีการเอาเปรียบราคาพี่น้องเกษตรกรจะขึ้นแสดงทันทีและเราจะลงไปรับผิดชอบแก้ปัญหาทันทีนี่คือรัฐบาลประชาชน และเมื่อเราทราบ ราคาทั้งต้นทางปลายทางและทุกพื้นที่เราจะสามารถประกาศราคาให้พี่น้องเกษตรกรทราบล่วงหน้าได้ สามเดือนและเราจะมีกลไกในการดูดซับผลผลิตส่วนเกินไปสู่เรื่องของการแปรรูปไปสู่การขยายตลาดใหม่ๆเพื่อให้ราคาเป็นไปตามราคาเป้าหมายนี่คือความรับผิดชอบของรัฐบาลประชาชนสุดท้าย เกษตรกรจะได้รับการต่อยอดเสริมหนุนให้เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ไม่ว่าจะในเรื่องของการให้บริการทางการเกษตรเครื่องจักรดินปุ๋ยสัตวบาลทั้งหลายลูกหลานเราจะเข้ามาเป็นผู้ให้บริการเหล่านี้เป็นผู้ทำการแปรรูปได้รับคูปองฝึกทักษะได้รับคูปองแปรรูปสำหรับไปทดลองทำผลิตภัณฑ์ต้นแบบและเราจะให้ Young Smart Farmer ทุกจังหวัดเข้ามาร่วมกันขับเคลื่อนการเกษตรและชนบทของเราไปพร้อมๆกัน พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่รัฐบาลประชาชนมุ่งหวังที่จะทำให้เกษตรไทยมีความมั่นคงชนบทไทยมีทางเลือกและเราจะมีตัวช่วยให้กับพี่น้องเกษตรกรไทยและพี่น้องภาคชนบทไทยทุกคน เมื่อเป็นอย่างนี้สิ่งที่เรามุ่งหวังก็คือภาคเกษตรของเราจะกลับมาเป็นเครื่องจักรเศรษฐกิจอาชีพเกษตรของเราจะเป็นอาชีพที่มั่นคงและมีศักดิ์ศรี พี่น้องครับแต่การกระจายความเจริญนั้นไม่สามารถทำได้ด้วยเรื่องอาชีพเกษตรเพียงอาชีพเดียวหรือชนบทอย่างเดียวการกระจายความเจริญการกระจายการพัฒนาเรายังมีเมกะโปรเจกต์เวลาท่านได้ยินพรรคอื่นพูดเมกะโปรเจกต์เขาก็มักจะนึกถึงนักลงทุนต่างชาติแต่เวลาพรรคเราพูดถึงเมกะโปรเจกต์เราเอาคุณภาพชีวิตของคนเป็นตัวตั้งของคนไทยเป็นตัวตั้งและเรามีเมกะโปรเจกต์หลากหลายมากมายในนามของ Orange Mega Project และผู้ที่จะมานำเสนอให้กับทุกๆท่านว่า Orange Mega Project คืออะไรนั่นคือดอกเตอร์สุรเชษฐ์ประวีณวงศ์วุฒิครับ